เมื่อเช้าถุงอันนี้เป็นของใครคะที่เอาอาหารมาให้เต๋ามันมี
เอาอาหารให้เต่า เอามา
ครับ มีใครมาดูบ้าง
อะไรนะ
ใครมาดูบ้าง
มา มาดูเต๋าไม่ได้มาดูบ้าง
เยี่ยมเยี่ยม
ตัวหน่อยจ้าโชว์ตัวหน่อย
ไม่ต้องโชว์นะ
พี่หาเองหน้าดูหน้า
อ้าวคุณพ่อสตาร์ทรถ
ตั้งกลับไงพี่
ฮัลโหล ฮัลโหล พี่แกอยู่ไหนอะขับลงมาแล้ว
อ้าว
เอ้าขับมาแล้วเหรอเอาโอเค โอเคโอเคโอเคเออเออเออ
เต๋าตัดผมอีกไหม
อะไรฮะ
จะตัดผมอีกไหม
หน่อยได้เปล่าอ่ะ
ดูก่อนครับแน่ใจ
เต๋าเข้ามาหน่อยดิ
เต๋าจะเข้ามาอีกเก้าครึ่งเก้าอ่า
เก้า
เอาเข้ามาอีกนิดได้ปะ
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
อ่ะไม่มีใครคุยกับพี่เต๋า
ขอบคุณครับ ครับผม ไป ถ่ายรูปไหม มีไหมมีไหม มา สวัสดีครับพี่อ้อยครับ
ใคร ให้เต๋าถ่ายเอง ถ่ายพี่เหรอ
อะไรนะ ประมวลกฎหมาย ครับ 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 นี่ครับ ไป Happy birthday ครับขอให้มีความสุขมากกี่ขวบแล้วเนี่ย ยี่สิบสามแล้วไม่แก่กว่าเราอ่ะ ใช่ไหม
แรงอ่ะ
ความสุขมากๆครับ ปากกาใครเอ่ยผมหยิบก่อน
ไม่กล้าบอกอายุตัวเองใช่ไหม
มาครับ
เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
บ๊ายบาย
เจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย
ไม่เจอ
ไม่เจอ
พรุ่งนี้ไม่เจอนะบ๊ายบาย